สวัสดีครับพบกับผมครับนี่ธนันชัยครับวันนี้นี่จะพามาซ่อมเบิงรถครับจะเป็นอ่า X-series Hi-Lander นะครับจะเป็นสี่ประตูยกสูงนะครับอ่ารถคันนี้จัดทรงลงรัวมาเรียบร้อยครับในสไตล์ยีราฟแคระครับดำๆดุๆครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ครับผมเป็นจังไดเนาะไปซ่อมเบิงรถกันมาแล้วคงจะสวยถูกอกถูกใจหลายๆท่านนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้รถไปใช้งานบ่แม่นรุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นอื่นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะ ขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ สามารถโทรมาคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะเขียนเงื่อนไขโปรโมชั่นเด็ดๆให้ส่วนลดจัดเต็มเลยนะครับจะได้กับมื้อนี้ก็ฝากไว้ก่อนขอบคุณหลายๆครับที่รับชม